โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็หลายคนอาจจะดูจากชื่อคลิปก็จะเดาออกนะครับว่าวันนี้เราจะมาเล่นคนเดียวนะครับ มา วันนี้เรามาลุยเดี่ยวกันอีกแล้ว โหมดแรงเหมือนเดิมครับทุกคนอยู่แรงแพท ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็สิทธิ์ขั้นสูงก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ คือแต้มเราก็อยู่ที่0น่ะ มันเพิ่งเปลี่ยนยังไม่ได้มาเล่นเลย เพิ่งมาเล่นวันนี้แหละนะ มาทุกคนเราจะลงตรงไหนดี วงฟ้าเลยไหม ยังไงดีครับเดี๋ยวคิดก่อน มาเดี๋ยวเราไปทางวงฟ้าเลยแล้วกัน โอเคมา วงฟ้าอ้าวไม่ใช่วงฟ้าตรงนี้ อ๋อเราลงไม่ถึงครับ ขอโทษครับทุกคนลืมดูแป๊บนึง เดี๋ยวขอวิ่งไปเลยแล้วกัน ตรงนี้เราไม่โอ้โหเดี๋ยว เริ่มมาจะตายแล้วเริ่มมาจะตายแล้วใจเย็นเพื่อน ไปฟาร์มของดิเพื่อนมายิงคนได้ไงเนี่ยฮะ โอเคครับทุกคนเราก็มาถึงวงฟ้าแล้วเดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับพันยาแป๊บหนึ่งเมื่อกี้โดนสอย ใครกล้ามายิงเราได้โอ้โห คงไม่มีใครมาถึงก่อนเราใช่ไหม ต้องใช่แหละ ปลอบใจตัวเองไว้ ว่าเรามาคนแรก เหมือนเราจะฟาร์มสบายอยู่ครับตอนนี้ ยังไม่พบใครแถวนี้ใช่ไหม อย่าเพิ่งโผล่มาแล้วกัน ขอแบบว่าชิวๆก่อนครับตอนนี้ เฮ้ยปืนโปรด สุดยอดไปเลย ปืนนี้โปรดปานครับทุกคน SKS แต่ก่อนชอบ AK เดี๋ยวนี้ชอบเปลี่ยนมาเป็น SKS ละ อ้าว อ๋อมันเอาสเปรย์อะไรเข้ามาไม่รู้ ไหนลองดิอ้าว ฉีดไม่ได้ฉีดตรงนี้ มันอ่านว่า อะไรครับ ก็มาเล่นคนเดียวอาจจะเงียบเหงานิดนึงครับไม่เป็นไรครับทุกคนถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศอะไรเงี้ย เราแบบว่าไปคุยกับคนอื่นเยอะแล้วเราก็มาคุยกับคนดูมาคุยกับตัวเอง ตอนนี้คิดว่าอยากจะหาคนบวกสักหน่อยอ่ะ จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยซีเรียสแรงอยู่แล้วแหละทุกคนก็น่าจะรู้ ก็แบบว่าบู๊อย่างเดียวครับ ผมก็เลยชอบแบบว่าโหมด 4v4 ไงชอบแบบบวกๆกันเลย อันนี้มันก็ต้องฟาร์มแล้วก็ เข้าวงรอคนนู่นนี่นั่นเฮ้ย2กระบอกไปเลยครับตอนนี้ ชุบอ้าวโดดไม่ขึ้น เฮ้ยแวบๆครับเมื่อกี้ ใช่ไหม หรือเราตาฝาดไปครับ เฮ้ยเราไม่ได้ตาฝาด เรียบร้อยครับ แหมนึกว่าตาฝาดครับทุกคน มีคนจริงด้วยแถวนี้ เฮ้ยไอวอลเยอะดีว่ะอ้าวของเต็ม แป๊บหนึ่งนะ หอนาฬิกาอาจจะมีคนก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปสอดส่องเล็กน้อย ทุกคนคิดว่าไงบ้างครับ มันดูเงียบๆไหม มันดูเงียบเกินไปล่ะ ไปเลยครับวิ่งขึ้นไปเลย ไม่มีใครมาเลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงครับขอหาแบบว่า ศัตรูแป๊บนึง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ใครวะน่ะ เฮ้ย ตายเลยครับโอ้โห มาครับทุกคนรอบนี้เดี๋ยว หอนาฬิกาเลยมา คนเยอะๆอะครับทุกคนอู้ ทุกคนเห็นไหมครับ ยังกับมดนะครับ นัดกันมาบอนี้ เอาไงครับทุกคน ก็คงต้องสู้ เฮ้ยหรือเราไปบ้านนี้ก่อนครับ เรามาแอบตรงนี้ก่อน จุ๊บปุ๊บ เฮ้ย มาเด้มาเด้ สวยแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราขออ้อมเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เจอแล้วครับ มันหลบอยู่ในบ้าน มันอยู่ในบ้านนี่แหละไม่ยอมออกมา เฮ้ย แตก เหลือตัวนี้ครับ ตัวเด็ดเลยไปละ <laughs> อยากไปดูของอีกตัวแป๊บนึง ฮันแน่เมื่อกี้มันยิงเฉียดหัวเลย บังอาจนักนะแก เอ้ย มันก็เจ็บเราก็เจ็บครับ หนีเฉยหนีเฉย เฮ้ย ใครมันขี่รถวะ เล็งไม่ได้เลย ขี่รถขึ้นมาเฉยอะครับคิดดูดิ เอามันจะทำไงเอามันต้องการอะไรเอา แตก บังอาจมาก มันกล้าขึ้นรถมาถึงบนนี้เลยล่ะ โอ้โห รอบนี้เราเล่นปืนอักไปเลยครับปืนอัก ก็จากที่เอาไอ้ลุกนั่งออกใช่ไหมก็มีกระโดดยิงหัวมาแทนใช่ปะ เห็นเขาทำกันเยอะเหลือเกิน แต่ผมยังไม่ได้ไปลองทำหรือไปฝึกเลยนะครับเดี๋ยว ไว้ค่อยไปฝึกดูนะครับว่ามันเป็นยังไง หันนะ นี่ยิงแรกเลยมา มันกล้ามาเปิดเราก่อนได้ไง อุ้ยไอวอลอย่างเยอะ อู้ โอ้บ้านขายไอวอลบอนี้ ไม่น่าจะใช้หมดครับ ไอวอลก็เยอะเกิน แถวนี้ก็จะโล่งๆหน่อยครับ แล้วมีใครด้วยนะ ปับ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 ยิงทักทายครับ ยิงทักทายครับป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 ับแตก เขาไม่ตั้งไอวอลเลยหรือ มี airdrop ตรงนั้นอ้าวแล้วก็ตรงใกล้ๆนี้ เฮ้ยรู้สึกแถวนี้จะโล่งเกินไปละ เดี๋ยวแป๊บนึงครับทุกคนขอกลับไปที่เดิมก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยแบบว่าเลาะวงมาใหม่ครับรอให้วงมันบีบกว่านี้กัน ตอนนี้ก็เหลือ8คนแล้วครับ เขาน่าจะอยู่กันอีกฝั่งหนึ่งล่ะ อยู่กันอีกฟากหนึ่ง ฟุบไปดีกว่า โอ้โหแล้ววงแบบว่าบีบแบบว่าตรงที่แบบโล่งมากเลยอะ ตรงที่แบบว่านะ จะโล่งไปไหน เหมือนตรงนี้เราจะไม่อยู่ในวงนะ ต้องขยับไปอีกล่ะ โอ้โหอย่างโล่งอ่ะบอกตรง เหลือ6คน เฮ้ยวงเป็นใจครับวงมาทางเรา ถือว่าดีครับถือว่าดี วางกับดักระเบิดไว้เล่นๆปุ๊บตรงนี้อ่ะ วางแบบเห็นเลยครับเดี๋ยวแล้วไอ้นั่นอะไรนะ ยังไม่อยากยิงครับเดี๋ยวมันเปิดจุด ตรงนั้นวงได้แหละ ตรงนั้นมันจะดีเหรอ มันโหนไปสักตรงนั้นเลย แล้วระยะก็หลุดแมปด้วยมองไม่เห็น ผมต้องตั้งไอวอลแล้วแหละคิดว่านะ นั่นไงต้องตั้งไอวอลจริงด้วย มันเขาดันมาครับ มาเด้ กระสุนเราก็ อยากเจาะอยู่ หัวไป แตก 1-1 ครับตอนนี้ เอ้า มันตายวง ใช้ตัวที่โหนไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้โหไอวอลนี่อย่างเยอะ แต่ได้ใช้แค่นิดเดียวนะครับ ขึ้นแค่นี้เองเหรอ <laughs> ขึ้นน้อยจังทุกคน โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบายครับ